สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกมการผจญภัยในดินแดนลับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Secret Land Adventure นะครับสำหรับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ โอเค เริ่มมานี่ตั้งชื่อกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตอบดูเงื่อนไขข้อตกลงเนอะยุคแห่งอาณาจักรที่ทรงพลังและเวทมนต์นะครับ ทวีปมีวัฒนธรรมและความลึกลับของตัวเองนะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับ เบื้องต้นนะ ของเหล่านักผจญภัยนะครับ ตรงนี้สามารถกด skip เนื้อเรื่องได้นะ หรือจะค่อยๆนั่งอ่านไปก็ได้นะครับ มาดูระบบ gameplay กันบ้างนะ นี่ตัวละครเราจะตีแบบอัตโนมัตินะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครแบบ fix มาให้อยู่แล้วนะครับ เป็นตี้หลักเลย ก็เท่าที่ดูเนี่ยมีตัวเหมือนเป็นแท้งนะ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นโจรตัวหนึ่ง แล้วก็นักธนูกับนักเวทนะครับ อย่างนี้มันขาดพลิษใช่ไหมเจอบอสแล้ว โอ้โห บอสน่ารักเลย ชนะเรียบร้อยนะครับ ได้ของรางวัล clear stage ระบบเกมนะครับ มันจะต่อสู้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราแทบไม่ต้องกดอะไรมากมายนะ เดี๋ยวแค่มารอ up level นะครับ แล้วก็อัพพลังเท่านั้นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเช็คชื่อรายวันนะครับ รับของรางวัล โอเค รับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีดูโฆษณาด้วยนะ นี่ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ เป็นพวกแพ็คต่างๆเนอะ ขาย มีเพชรมีอะไรด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโบนัสนะครับ ก็คือเคลียร์กิจกรรมก็จะได้โบนัสนะครับ ผ่าน quest อันนึงแล้ว มาสู่ quest ที่2แล้ว ตรงนี้จะเป็น quest หลักๆทั่วไปนะครับ พอเราผ่านเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับ แต่ที่น้ำยาด้านล่างตรงกลางนะครับ ใช้น้ำยา buff นี่ อันนี้เพิ่มโจมแล้วก็น่าจะป้องกันหรือเปล่า เป็นไม่รู้ว่ารูปอะไรนะ แต่อันแรกน่าจะเป็นรูปดาบนะครับ แล้วก็นี่เป็นเหมือนโล่กับหลบหลีกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดู status มันนะ โอ้รูปมันคล้ายๆกันด้วย โอ้มันมีทั้งแบบป้องกันการยิงไกล ป้องกันใกล้นะ ตรงนี้เราสามารถใช้ทองนะครับ เพื่ออัปเกรดตัวละครฮีโร่ของเราได้นะ แต่ตัวละครเนี่ย เหมือนจะไม่มีชื่อนะ เป็นบอกตำแหน่งเฉยๆนะครับ tank assassin archer wizard นะครับ โอเคผ่าน quest แล้ว เปิดกล่องอุปกรณ์ด้านล่าง ผสมสำเร็จ ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อนี่ไงต้องมาเปิดตรงนี้ โอเคผสมเสร็จก็มาเปิดมา เปิดเรียบร้อย สวมใส่เลยได้เข็มขัด ผ่านแล้ว เดี๋ยวปิดยานี้ก่อน โอเคแล้วก็กำจัดบอส monster นะครับ ระหว่างที่เรากำลังทำ quest ไปเนี่ยตัวละครเรามันจะสู้อัตโนมัตินะครับ เราต้องรอรอบนะเนี่ยรอมันจนถึง wave ที่เป็นตัวบอสนะครับ นี่ไง ผ่านเรียบร้อย ไป stage ต่อไป stage 6แล้วอันนี้กำจัดบอสแล้วเปิดกล่องอุปกรณ์เพื่อสุ่มใส่อุปกรณ์ด้านล่าง นะครับ รู้สึกว่าจะต้องเปิดอีกแล้วใช่ไหม โอเค สวมใส่ได้กางเกงทั่วไปก็คือไอ้กล่องทั่วไปเนี่ยถ้าเราผสมอ่ะมันก็จะกลายเป็นกล่องขั้นสูงนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกผมกดผิด นึกว่ากดผสมไปเลย เรียบร้อย กำจัด monster อีก10ตัวได้เพชรอีก100นะครับ จะว่าไประบบภาพนี่เหมือนเกม PC Steam ที่เมื่อกี้ผมเล่นเมื่อตอนช่วงเย็นเลย แต่นั้นจะมีแบบสามารถซื้อตัวละครได้นะ แล้วก็ตัวเกมนี่คือไม่ต้องแบบ ไม่ได้เป็น lifetime อะนะครับ กำจัด monster เรียบร้อยแล้ว เปิดกล่องอุปกรณ์อีกแล้ว ต้องกดตรงนี้แล้วเปิดถ้าไปกดตรงนั้นมันจะเป็นผสม <laughs> โอเค เอ๊ะเมื่อกี้เปิดแล้วนี่อ๋อต้องขาย โอเคเปิดใหม่ ทีนี้บังคับขายนะ ขายไป เรียบร้อย ไปถึงเลเวล4สำหรับตัวละครทุกตัวด้านล่างเติบโต อัพเลเวลให้4ทุกตัวนะครับ ปั๊บเรียบร้อยได้กล่องเงินด้วยแล้วก็กำจัดบอสด้วยได้กล่องทอง เปิดกล่องอีกแล้ว <laughs> มา อยากจะเปิดกล่องหายากจัง เปิด ได้ผ้าคลุมชั้นสูง อุปกรณ์นี่ดูเหมือนว่ามันจะใส่ให้แบบได้ทุกตัวละครนะครับ นะ โอเคกำจัดมอนทั่วไป ตรงนี้มีระบบน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Battle Pass ใช่ไหมบัตรผ่านนะครับก็คือ แบบทองกับแบบพรีเมียมเนอะถ้าเกิด ซื้อแบบทองก็จะได้ของระดับหนึ่งถ้าเกิดซื้อพรีเมียมของจะเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเลเวลนะเป็นเลเวลปัจจุบันของเรานะครับจากการทำภารกิจเนอะ สำรวจ buff โฆษณาไอคอนด้านซ้าย buff ก็คือดูโฆษณานั่นแหละนะครับ quest ต่อไปนะรู้สึกว่าจะให้ up level เป็น8นะครับโอเคกดไป เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มี ของในกระเป๋าด้วย มันคืออะไร กล่องสุ่มนำโชคเหรอใช้เลย <laughs> ได้อะไรมาหินแกะสลักระดับกลางนะ อันเดียวเองอะ แล้วก็ไปผสมกล่องต่อนะ เอาเป็นโอ้โหอันนี้ได้888แล้วอะ ผสม นี่ผสมแล้วก็จะได้กล่องแบบระดับดีขึ้นนะแล้วก็ ถ้าผสมอันนี้ต่อก็จะเป็นระดับหายากนะครับ เกมนี้มันหาอุปกรณ์ง่ายนะ คือฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเปิดฟาร์มไปเพลินๆโอเค หมดของหมด <laughs> โอเคเปิดอ๋อจริงๆเมื่อกี้มันสามารถแบบ สุ่มทั้งหมดได้นะอันนี้ได้กางเกงขั้นสูงมานะครับ กางเกงขั้นสูง มาเปิดอันนี้ต่อ ต่างหูขั้นสูง โอเคพลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วหมวกหายาก โอ้ของระดับ ที่ดีสุดน่าจะเป็นของระดับหายากนะเนี่ยเพราะว่าสูงมันมีโอกาสออกในนี้เดียวแล้วใช่ป่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับมีภาษาไทยด้วยภาพก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเวลาออก skill เนี่ยรู้สึกมันจะไม่มีใช่ป่ะไม่มี skill ulti นะครับก็คือเน้นเรื่องการตีมอนแล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะค่อยๆ up พลังทีมไปเรื่อยๆนะครับ หาของ เป็นหลักเลยนะครับ ตรงส่วนร้านค้านะครับ ก็จะมีพวกน้ำยาแล้วก็กล่องต่างๆนะเพชรที่ได้มาก็สามารถมาซื้อกล่องอุปกรณ์ตำนานได้นะครับหรือว่าพวกกุญแจ ซากปรักหักพังแล้วก็มีกล่องนำโชคอีกนะ คือของมีอีกเยอะนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นพวกแพ็คเริ่มต้นนะครับนี่ ก็จะได้พวกกล่องอาวุธนั่นแหละหลักๆแล้วก็คือการสุ่มพวกอุปกรณ์อาวุธนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปก่อน ตรงนี้มีโบนัสได้มาแล้ว นี่โบนัส1ครั้ง โบนัสอีกทีหนึ่ง โบนัสยังอยู่ โอเค ฟรีอีกแล้ว อันนี้ก็ฟรี อ้าว อันนี้เป็นเติมเงินแล้วนะ ก็ของฟรีมันจะมีจำกัดนะครับ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรารีวิวเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการผจญภัยดินแดนลับนะ หรือว่า Secret Land Adventure นะครับ ในมือถือสโตร์ไทยเนอะโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ หากใครที่ชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ